สวัสดีครับคุณผู้ฟังผู้ชม ที่เคารพครับ วันนี้กับผมก็จะ นำสารจากสวน มาฝากคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็วันนี้ถือได้ว่าเป็นวันที่ มีความสำคัญกับ ผู้ที่เป็น ชาวพุทธ ทุกท่านนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวัน ที่สำคัญวันหนึ่ง จะเรียกว่าเป็นวัน สำคัญในระดับ โลกก็ว่าได้นะ คือวันวิสาขบูชาคุณผู้ชม ถือว่าเป็นวัน สำคัญของชาวโลก นะ กับผมก็ได้นำ ธรรมบรรยายของพระเดชพระคุณท่าน เจ้าคุณพุทธทาสได้แชร์ไปยัง โลกออนไลน์นะครับ เมื่อตอนเช้านี้นะ ท่านก็อาจจะ ได้คลิกดูแล้วได้คลิกฟังคลิกชมแล้ว ซึ่งเป็นธรรมบรรยายในหัวข้อเรื่อง ความสำคัญ ของวันวิสาขบูชานะครับ เป็นเสียงบรรยายของ พระเดชพระคุณท่าน พุทธทาสภิกขุนะครับ เอาไป แชร์ไปยัง เพื่อนๆโลกออนไลน์จะเป็นใน Facebook ก็ดีหรือว่าอยู่ ใน ทางไลน์ก็ดีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เสียงธรรมบรรยายของพระเดชพระคุณท่าน พุทธทาสภิกขุนี่ มีอยู่แล้วอยู่ใน YouTube นะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดได้มีมากมายนะครับ แต่ยังไงก็ตาม ที่เอามาแชร์อีกทีก็เพื่อเป็นการ ช่วยกันในการขยายเครือข่ายให้มันมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้ ประชาชน ทั่วไปนะครับได้ เข้าใจเข้าถึงใน หลักสำคัญของ พุทธศาสนา ตามมโนปณิธานของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพุทธทาสท่าน มีปณิธานเอาไว้ในการที่จะทำให้ คนทั้งหลายเนี่ยเข้าใจ เข้าถึง ในหัวใจของศาสนา ของตน นั่นหมายความว่าใครนับถือศาสนาอะไรก็ให้เข้าใจเข้าถึง หลักคำสอนของศาสนาที่ตนเองนับถือ อย่างท่องแท้นะครับไม่ใช่ว่านับถือศาสนาเพราะว่า มีคนแนะนำหรือว่านับถือตาม ขนบประเพณีไม่ใช่อย่างนั้นคือต้องเข้าใจอย่าง ชัดเจนว่า พุทธศาสนานี่คืออะไร แล้วก็ สอนว่าอย่างไรสอนเพื่ออะไร ต้องเข้าใจ โดยเฉพาะวันสำคัญอย่างเช่นวันนี้คือวันวิสาขบูชามีความสำคัญยังไง ก็โปรดท่านได้ไปเช็คดู ในธรรมบรรยายของพระเดชพระคุณท่าน หลวงปู่พุทธทาสนะครับซึ่งท่านจะบรรยายไว้อย่างละเอียดชัดเจนมากทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ในช่วงนี้ กับผมก็เลยอยากจะนำ มรดกธรรมของท่านอีกส่วนหนึ่ง มาขยายในช่วงวันสำคัญอย่างนี้นะครับ คือเมื่อวันก่อนได้พูดถึงเรื่อง ความสำคัญของศีลธรรม ซึ่งก็เป็นมโนปณิธานอันหนึ่ง ของท่านเจ้าคุณท่าน บรรยายมา นานทีเดียวนะ เรื่องของการ รณรงค์ที่จะให้ศีลธรรมกลับมา ให้อยู่กับมวลมนุษย์นะทั้งโลกเนี่ยนะครับ ท่านบรรยายมาไม่รู้ว่า กี่สิบปีมาแล้วนะครับก็บรรยายมาตลอดเพื่อที่จะให้ ศีลธรรมนี้กลับมาต่อให้มาอยู่กับมนุษย์เหมือนกับในครั้งก่อนๆที่เคยมีมานะครับ ทีนี้วันก่อนนั้นได้พูดถึงความสำคัญของศีลธรรม นะความหมายของศีลธรรมให้ท่านได้รับ ทราบไป ในคลิป ที่ผ่านมานะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะมาพูดถึงใน หลักที่ว่าเราจะให้ศีลธรรมเนี่ยกลับมาอย่างไร นะครับทำยังไงศีลธรรมจึงจะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวของเรา เริ่มต้นจากเราก่อนเรานี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกท่านอย่าไปมองถึงคนอื่นเลย นะท่านที่จะ เป็นเด็กก็ดีเป็น วัยรุ่นก็ดีหรือจะเป็นคนแก่ชราก็ตามนะครับนะการที่จะให้ใครมี อะไรทำอย่างไรนี่ เราดูที่ตัวเราก่อนนะแล้วคนอื่นก็จะ ตามมาเองนะครับคือเอาเราเป็น เบื้องต้นก่อนหรือว่าเป็นแม่แบบอันดับแรกก่อนนะครับ สิ่งที่อยากจะพูดก็คือเรื่องของ หลักพื้นฐานอันดับแรกที่จะทำให้ศีลธรรม มามีอยู่กับเนื้อกับตัวเรา นะเมื่อมีกับเราปุ๊บมันก็จะขยายไปยังชุมชนไปสังคมเองแหละนะ อันดับแรกคือความรัก นะการสร้างหรือการปลูกฝังเรื่อง ศีลธรรมเนี่ยอันดับแรกคือเรื่องของความรัก อันดับแรกคือความรักนี่แหละ นะใกล้ตัวเรา <laughs> อยู่กับตัวเรานะครับความรักใน ภาษาบาลีก็อาจจะมีคำหนึ่งคือคำว่าเมตตา ซึ่งเป็นคำที่มีพื้นฐาน ที่เรามาแปลกันว่าจะบอกว่าเป็นความรักนี่แหละนะ อย่างเคยได้ยิน พุทธสุภาษิตที่บอกว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ก็หมายความว่าความมีความรักความเมตตานะเรามักจะพูดอยู่เสมอกันว่ามีความรักความเมตตา เราพูดต่อเนื่องกันไปนะครับซึ่งจริงๆมันก็มีความหมายเดียวกันนะครับ นะ ความรักความเมตตามีความหมาย ในย่าเดียวกันนะครับ แล้วทำยังไงเรายังจะมี ความรัก คำว่าความรักในความหมายนี้นี่ อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในทางศาสนาแล้วเนี่ย ความรักจะไม่อิงด้วย กามราคะ จะไม่อิงด้วยกามราคะ เหมือนดังที่เรา เคยได้ยินได้ฟัง เรื่องวันแห่งความรัก ของ ชาวโลกที่บอกว่าช่วงเดือนกุมภาเนี่ยมีวันสำคัญคือวัน ที่14กุมภาเขาถือว่าเป็นวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์อะไรของเขาเนี่ย อันนั้นเขาจะเน้นไปเรื่องของความรักที่ เรียกว่าอิงไปด้วยตัณหาอุปาทาน นะอิงไปด้วยตัณหาอุปาทานคืออิงไปด้วยกิเลสอิงไปด้วยความใคร่เป็นเรื่องความรักในระหว่างหนุ่มสาว รู้สึกจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะไอ้วันวาเลนไทน์ของเขาน่ะนะเป็นอย่างนั้นใช่มากกว่านะครับ แต่ว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยคำว่าความรักในที่นี้ ไม่ได้อิงด้วยตัวกามราคะไม่ได้อิงด้วยตัณหาอุปาทาน นะแต่เป็นความรักจากใจจากใจสู่ใจหรือจากจิตสู่จิต ซึ่งเป็นความรักที่อิงไปด้วยความเมตตา อิงไปด้วยความเมตตา คือรักด้วยจิตอันบริสุทธิ์ รักหวังอยากให้ผู้อื่นนี่ เป็นสุข นะรักหวังอยากให้ผู้อื่นเนี่ยพ้นทุกข์ แต่ถ้าเขาทุกข์อยู่อยากให้เขาพ้นทุกข์ถ้าเขาเป็นสุขอยู่แล้วอยากให้เขามีสุขยิ่งขึ้น เห็นไหมฮะมีความหมายในคำว่ารักในทางพุทธศาสนาเราจะมุ่งไปอย่างนี้นะครับจะไม่ไปอิงในเรื่องของ กามราคะเหมือนกับที่เราได้เห็นได้ยินกันในเรื่องของ วันแห่งความรักของวัยรุ่นซึ่งนั่นมันคนละเรื่องกัน <laughs> คนละเรื่องกันนะครับก็อยากจะให้ท่านหลายได้แยกออกชัดเจนว่ามันไม่เกี่ยวกันนะครับ ทีนี้ การปลูกฝังความรักซึ่งจะเป็นเหตุให้นำมาซึ่งศีลธรรมเนี่ยอยากจะเริ่มต้นด้วยที่ครอบครัว เริ่มด้วยครอบครัวนะครอบครัวเนี่ยให้มันมีตัวนี้ซะก่อน มีความรักนี้ซะก่อน นะ ท่านอาจจะคิดว่าเอาท่านถ้าเป็นความรักของครอบครัว ซึ่งเช่นเป็นความรักเรื่องของ สามีภรรยาอย่างเงี้ย ท่านอาจจะคิดว่ามันคงต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักความใคร่ที่เรียกกันว่ากามตัณหา ขอเรียนว่านั่นเป็นอีกส่วนหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่เราจะพูดถึง นะครับ ในความรักที่จะพูดถึงเนี่ยเราหมายถึงความรักที่อิงไปด้วย เมตตาธรรมอย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทำยังไง เราจะปลูกฝังความรัก แม้ในตนเองและในครอบครัวของเราในเบื้องต้น นะครับ ตัวนี้อยากจะเรียนว่าอย่างนี้นะครับความรัก อยากจะให้มีความรักอยากให้คนอื่นรักเราหรือ คนอื่นได้มองเห็นความรักของเรา มันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ มีหลักคิดอยู่ว่า เราจะต้อง มองเห็นความดีของคนอื่นก่อน อันนี้ อยากจะขอน้อมนำ ธรรมะโอวาทหรือธรรมะคำสอนซึ่งเป็นบทประพันธ์คำกรอน เป็นมรดกธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณท่านพุทธทาสภิกขุ ท่านได้ ฝากเอาไว้ ว่าเวลา เราจะ มองเห็นความดีคนอื่นหรือเราอยากจะสร้างความรักความสามัคคีหรือจะสร้าง คุณธรรมให้เกิดขึ้นมาเนี่ย เราจะไปมองคนอื่นในแง่ร้าย อย่าไปมองคนอื่นในแง่ลบ อย่าไปเสาะแสวงหา จุดบกพร่องของคนอื่น เราจะต้องมองแต่ในสิ่งที่ดีงาม นั่นหมายความว่าคนทุกคนน่ะ มันไม่มีใคร ที่จะ ดีไปหมด ทุกแง่ทุกมุม มันต้องมีจุดบอดอยู่บ้างไม่มากก็น้อย นะครับ แต่จุดบอดนั้นเราจะไม่ไปเพ่งเล็ง เราจะไม่ไปเอามาเป็น จุด พินิจพิเคราะห์เราจะไม่เอามาเป็นข้อติฉินนินทา เราจะมองในส่วนที่ดีของเขา เมื่อเรามองเห็นส่วนดีเขา มันก็จะรักขึ้นมาเอง นะครับ นี่เป็นจุดสำคัญนะ เป็นจุดสำคัญนะ อย่างกรณี ใน สามีกับภรรยา ต้องขอเรียนว่าทั้งคู่ แม้จะเป็นคู่รักกันมา แต่ละคนอาจจะมีจุดบอด แต่ละคนอาจจะมีจุดอ่อน ไม่ อย่างใดก็อย่างหนึ่ง แต่เราจะไปมองถึงจุดบอดของเขา เราจะมองถึงความดีของเขาที่เขามี ว่าภรรยา มีดีอะไร สามี มีดีอะไร มองให้เห็น มองให้เห็นเพชรเม็ดงามในสามี มองให้เห็นเพชรเม็ดงามใน ภรรยา ทุกคนนะมี ถ้าจะบอกว่าอันนี้มันหาดีไม่เจออะไรไม่ใช่ไม่จริง ไม่จริงขอยืนยันว่าไม่จริง แต่ละคนมันจะต้องมีดีอยู่ มีอย่างแน่นอน ท่านต้องหาให้เจอ นะเมื่อท่านหาเจอ ความเกลียดความชังที่มันมีมันจะจางไปเอง เราจะมองความดีเป็นตัวตั้ง อ้าวถ้าเป็น พ่อแม่กับลูก ก็เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะลูกเนี่ย ผู้เป็นบุตรนี่ จะมองความดีของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย <laughs> อันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะอะไรเพราะว่า บิดามารดาเนี่ย มีความดีต่อลูกเนี่ยล้นเหลือ ท่านยังบอกว่า คุณแม่หนาหนักเพียงพระสุธา คุณบิดาตุดอากาศกว้าง คุณพี่พลางสิครามิลุมาศ คุณพระอาจารย์อ้าอาจสู้สาคร เนี่ย ท่านพูดไว้ไม่ผิด ว่าบิดามารดาเนี่ยคุณมหาศาลเลย พรรณนาอย่างทั้งวันทั้งคืนก็ไม่หมด เพราะในการที่ลูกจะไปมองดูความดีของพ่อของแม่เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ ง่ายนิดเดียว <laughs> มองที่เห็นแต่ความดีของท่านหมด เพราะโดยหลักข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ผู้เป็นลูกเนี่ย หากใครเป็นคนทรยศ เป็นลูกอกตัญญูเนี่ย ในทางพุทธศาสนาเราก็ถือว่าเป็นบาป มากทีเดียว เป็นบาปมากทีเดียว นะครับ นะ เราดูนิทานที่เราเคยได้ยินในนิทานรามายณะรามเกียรติ์ ในเรื่องของศึกทรพีเห็นไหมครับ เราก็ยังมาเป็นข้ออ้างเลย นะ ขณะที่สัตว์เดรัจฉานมัน ไป ต่อสู้หรือว่าไปทำอันตรายกับ สัตว์ที่เป็นตัว พ่อหรือตัวให้กำเนิด เราก็ถือว่ามันเป็นทรพีนะจริงๆแล้วสัตว์มันไม่ได้คิดเรื่องอย่างนั้นหรอก เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานมันไม่ได้คำนึงเรื่องของ บุญบาปมันไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของบุญคุณหรือ ความผิดความถูกอะไร แต่เราก็มาเป็นคติสอนใจสำหรับมนุษย์ นะว่าถ้าใครเนรคุณต่อบิดามารดาเราก็มักจะประณามคนนั้นว่าเป็นลูกทรพี นะครับโดยไปอิงในเรื่องของรามเกียรติ์นั่นแหละนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือคนที่เป็นลูก ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็อยากจะฝากไปอีกว่า บิดามารดาบางทีก็อาจจะมีข้อ บกพร่องอยู่บ้างไม่มากก็น้อย แต่ทีนี้ เราต้องแยกออกให้ออกว่าความผิด บกพร่องของท่านเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่เรื่องบุญคุณ เรื่องที่ท่านเลี้ยงดูเรามาดูแลเรามาอุปการเรามาเป็นเรื่องที่ เป็นพระเดชพระคุณที่ล้นเหลือทีเดียว นะครับก็ต้องแยกออก นะครับ ต้องแยกออก ความดีงามที่ท่านเลี้ยงดูเรามาเราต้องยกไว้ เหนือเศียรเหนือเกล้าของเรานะครับ ส่วนข้อบกพร่องอะไรนิดหน่อย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องแยกออกจากกัน นะครับแยกออกจากกัน เวลาจะไปเห็นท่านบิดามารดาท่านมีความบกพร่องอะไรนิดหน่อยเราก็จะมาถือเป็นเรื่องใหญ่ที่จะมาเป็นข้ออ้างในการที่จะเนรคุณไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้นะครับเราต้องแยกออกให้ออกให้ชัดให้ชัดเจน นะครับคือ เรื่องมนุษย์ อะไรผิดถูกเนี่ย ถูกมากถูกน้อยผิดมากผิดน้อย บาปมากบาปน้อยเราจะไปดูที่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมีคุณต่อเราแค่ไหน นะครับ เอายกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าใครไป ทำอันตรายต่อผู้มีพระคุณต่อโลก อย่างพระพุทธเจ้าเนี้ย ก็ถือว่าบาปหนักที่สุด ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานเลยทีเดียวเพราะว่าถือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นบุคคลเป็นศาสดาของโลก นะฮะ สิ่งใดที่มีคุณต่อโลก แล้วใครไปทำอันตรายคนนั้นถือว่าบาปหนักที่สุด สิ่งใดที่มีคุณต่อเรา แล้วเราไปทำอันตรายท่าน ก็ถือว่าบาปหนักที่สุด เห็นไหมครับ ในทางพุทธศาสนาเรามองแบบนั้น เราสอนแบบนั้น บิดามารดาถือว่ามีคุณต่อลูก ล้นเหลือ ถ้าลูกไปเนรคุณต่อบิดามารดาเราก็ถือว่าเป็นลูกที่ บาปหนาสาหัส อย่างนี้เป็นต้น นะครับนี่เป็นแนวหลักในทางพุทธศาสนาเรา มุ่งไปในลักษณะอย่างนั้นเราจะถือเอาสิ่งที่ มีคุณต่อเรา มากเท่าไหร่ ถ้าเราไปเนรคุณ ก็ถือว่าเราเนี่ยบาปมาก ทวีคูณไปตามๆกัน อย่างนี้เป็นต้นเพราะถ้าเรามองในแง่ของความดีของท่านแล้วเนี่ยเราก็จะ ไปโกรธไปเกลียดบิดามารดาไม่ได้ อันนี้กรณีของเป็นลูกนะครับกรณีที่เป็นลูกนะครับ ที่เพื่อน หรือน้องน้องหรือเพื่อน แม้น้อง หรือเพื่อนเรา เราดูให้ดีๆว่าเขาก็มีส่วนดี เขาต้องมีส่วนดี <laughs> มองให้เจอ นะ ถ้าเรามองให้เจอแล้วปุ๊บ ที่เราจะไปเกลียดไปชังเขาเนี่ย มันก็จะ ลดน้อยถอยลง หาความดีให้เจอเถอะ นะหาให้เจอ นี่ท่านพระเดชพระคุณท่านพุทธทาสท่านฝากเป็นบทประพันธ์มรดกธรรมไว้บอกว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์แก่โลกบ้าง ยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง นี่เป็นบทประพันธ์ที่ น่าฟังเป็นอย่างยิ่งทีเดียว มีอรรถรสแล้วก็มีสาระมีคติธรรม มากมาย สุดซึ้งจริงใจ นะสุดซึ้ง จริงใจ ท่านผู้ใดจะนำมาเป็นคติพจน์ ประจำตัว ก็จะดียิ่ง ในการที่จะเอาไปมองเพื่อน ไปมองบุคคลในครอบครัว ไปท่องไว้เลยให้ขึ้นใจเลย ท่านท่องแล้วเข้าใจ แล้วท่านจะเอาไปใช้ได้อย่าง มหาศาล ถ้าเราจะไปเกลียดใครไปโกรธใครเราลองไปท่องบทประพันธ์นี้ลองดู จะหาใครมีดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ยท่านว่าอย่างนี้เห็นไหม ท่านพูดไปอย่าง สุดซึ้งมากทีเดียว นะครับ มันมีนิทาน อันหนึ่งอยู่ใน คำสอนแนวของ ศาสนาคริสต์ ท่านที่เคยไป อ่านคัมภีร์ไบเบิลก็อาจจะเคยสัมผัส ในช่วงที่ หญิงคนหนึ่งถูก ผู้คนจำนวน มากทีเดียว ไล่ ฆ่าไล่ตีมาเสร็จแล้ว นางก็วิ่งมาบังเอิญก็มาเจอมาพบกับองค์พระเยซูเข้าพอดี นะครับ พระเยซูก็เลย ถามคนที่ วิ่งไล่นางมา บอกว่าทำไม จึงต้องมารังแกทำไมถึงจะมาฆ่ามาตีนาง ผู้คนที่ไล่นางมาก็บอกว่านางเป็นคนที่ กระทำผิด ต่อคู่สมรส จากคู่ครองตัวเองเป็นคนที่ทำผิดต่อ สามีภรรยาสามีของตนเอง นะครับ ทีนี้ เขาก็อ้างว่าคำสอน แต่โบราณมาถ้าหญิงใดทรยศ หรือ นอกใจสามี ให้ทำลายเสีย ให้ลงโทษด้วยการฆ่าตีเสีย ทำลายเสีย ถ้าใครเป็น หญิงที่มี จิต นอกใจคู่สมรสนะครับ ก็จะ ทำลายอย่างนั้น ตามความเชื่อเดิมๆของพวกเขา ทีนี้องค์พระเยซูก็เลยตรัสถามไปบอกว่า ทุกคนนะมันต้องมีความผิด ไม่มากก็น้อย ใครที่จะมาทำลายหญิงคนนี้เนี่ยจะต้องเป็นคนบริสุทธิ์ คือไม่มีความผิดอะไรทั้งสิ้น ท่านทั้งหลายที่วิ่งมาเนี่ย ที่มากันเป็นคณะเนี่ย มีใครบ้างที่ไม่เคยมีความผิดเลยมีไหม ถ้าท่านมีความผิดท่านก็ไม่เหมาะที่จะมาทำลายนาง นั่นหมายว่าท่านเองก็มีความผิดอยู่ด้วย ท่านเองก็มีความไม่บริสุทธิ์อยู่ด้วย พระองค์พระเยซูตรัสถามอย่างนั้นคนเหล่านั้นก็ อึกอัก ไม่กล้าที่จะบอกว่าตนเองนะ เป็นผู้บริสุทธิ์ ตนเองไม่เคยมีความผิดมา ก่อนเลย ไม่มีใครกล้าที่จะ พูดว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ เมื่อไม่มีใครกล้าที่จะรับว่าตัวเองบริสุทธิ์ พระเยซูก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็ ไม่มีใครเหมาะที่จะมาทำอันตรายนาง พอพูดอย่างนั้นปุ๊บ คนที่วิ่งมาจะมาทำลายนางก็พากัน หนีจากไป เพราะทุกคนก็รู้ตัวเองมีความผิดไม่มากก็น้อย ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เป็นความผิดไม่เกิดจากกายก็เกิดจากวาจา หรือเกิดแม้แต่ จิตใจ คือความคิด คิดผิด คิดทำลายผู้อื่น นั่นว่าทุกคนมันมีความผิดอยู่แล้วติดตัวใหญ่นั้นแล้วเขาก็ ไม่กล้าทำอันตรายนางก็พากันหนีไป พระเยซูก็เลยไปตรัสกับหญิงคนนั้นว่าเอาแหละพวกเขาหนีหมดแล้ว ตอนนี้ไป ท่านก็กลับไปบ้านได้ แล้วสิ่งที่ได้แล้วมา ที่เคยทำอะไรผิดพลาดมาก็อย่าทำอีก พระองค์ตรัสว่าที่แล้วมา อย่าทำอีก อย่าให้มันเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายอีกก็กลับตัวกลับตนซะ นางก็ลาองค์พระเยซู กลับไป อันนี้ก็เคยมีในคำสอนของ ศาสนาคริสต์นะครับ ก็ไม่ต่างจากของเราที่เป็นชาวพุทธ ในเรื่องของความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและก็ใจ นะครับ ทุกคนน่าจะมีข้อบกพร่องอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นก็เรียนฝากว่าปัญหาที่เราจะสร้าง คุณธรรมขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือจะเป็นกระจายไปสู่สังคมแล้วแต่มันเริ่มที่ตัวเราก่อน นะครับในครอบครัว ในระหว่างพ่อแม่ บุตร ปู่ย่าตายาย นี่ ตรงเนี้ยสร้างตรงนี้ก่อน นะทุกคนอย่าไปมองถึงความผิด ของผู้อื่น ให้มองถึงความดี มองเพชรให้เจอ ถ้าสามี มองเพชร ในตัวของภรรยาเจอ ภรรยา มองเพชรในตัวของสามี ลูก มองเห็นเม็ดเพชรงามในพ่อในแม่ พ่อแม่มองเห็นเพชรงามในลูก ทุกคนในครอบครัว จะรักกัน ตลอด ชั่วฟ้าดินสลาย เพื่อนมองเห็นเพชรของ เห็นเพชรเม็ดงามในตัวเพื่อน พี่ มองเห็นเพชรเม็ดงามในตัวพี่ หรือตัวน้องน้องเห็นเพชรเม็ดงามในตัวพี่พี่ เห็นเพชรเม็ดงามในตัวน้อง ลองคิดดูสิ ความรักมันจะไปไหนเสีย หรือความรักความผูกพันมันจะแน่นแฟ้นยิ่งกว่า เอาโซ่ตรึงมามัดไว้ให้ซ้ำไป ความรักความผูกพันมันจะหนักแน่นยิ่งกว่าขุนเขาหิมาลัย แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ทุกคนในบ้านในครอบครัว ก็จะมีความสุข กระจรกระจายไปถึง ญาติมิตรสหาย ทั่วบ้านทั่วเมืองก็จะมีความรักกัน ฉันมิตร ตลอดไป ทุกคนก็จะมีความสุข สังคมก็จะสงบเย็น นี่คือมโนปณิธานของ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพุทธทาสท่านต้องการที่จะให้ทุกคน มีศีลธรรม ท่านจึงเรียกร้อง ให้ศีลธรรมกลับมาเพื่อให้สังคมอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ครับวันนี้ ขอนำ ข้อคิดสะกิดใจจากสวน มาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ